วันที่สี่เดือน12ปี67เจครั้งที่13บสามัดนี้วันที่สี่เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชพาศสองพัเป็นวันที่13ที่ข้าพเจ้านางสาวพานิตาโพคินวิจิตขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยาบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินสมันตาจักกวาเลสุอัตตาขัดฉันถุเทวตาจัต ธมังมุนิราชัสสะุนันตุสักขโมกขทังสักเคกาเมจรุเปคิริสิขะราตะเตจันตาริเขวิมาเนทีเปรเถะคาเมตะรุวะนะคหะเนเคหวัตถุมหิเขเตภูมมาจายันตุเทวาชาละภะทะละวิสเมยขะคันทับพระนาคาติด ขันตาสันติเกย,ยังมูนิวะระวะจนังสาวะโวเมสุนันตุธรรม,มาสาวะณะกาโรอัยัมภะทันตาธรรม,มาสาวะณะกาโรอายัมภะทันตาธรรม,มาสาวะณะกาโรอายัมภะทันตา นโมตัสสะภะคะวะโตะรรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตะรรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตะรรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังขจฉามิธรรมังสระนังขจฉามิสังฆังสระนังขจฉามิทุติยมปิพุทธังสระนังขจฉามิทุติยมปิธรรมังสระนังขจฉามิ ทุติยมปิสังคังสารนังขจามิตติยมปิพุทธังสารนังขจามิตติยมปิธรรมังสารนังขจามิตติยมปีสังคังสารนังขจามินัติเมสารนังอัญงพุทโธเมสารังวังเอเตนะสาวัตเชนะโสถิเมโหตุสภธานัติเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารังวังเอเตนะสัจเจวเชนะโสถิเมโหตุสภธา นาถิเมสรนังอัญยังสังโคเมสรนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธีเมหตุสพทาเอเวเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสกเกสุวิหาราติกปิละวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมตเตหิพิกขุสเตหิสพเพเหวะอรันเหตเตติ ทัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยพุเยนะสันนิปฏิตาโหติพระขะวันตังทาัศนายภิกขุสังคัญจะอัทโขจตุน,นังสุทธาวาสากายิกานังเทวานังเอตทัทโหสะอายังโขภควาสกเกสุวิหระรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมะหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิปัญจะ มัตเตหิพิกขุสเตหิสัพเพเหวะอารันเตเต,ติสะะสะทสหิจโลกัาตูหิเทวตาเยพุยเยนาสันนิปะตะตาโหติภควันตังทัสสัญพิกขุสังคันจะยันนาาูณะมยมปิเยณภควาเตนุปสังกเมยะมะ อุปสังกมิตวาภักวโตสันติเกปจเจกะคาถาพาเสยามาติอัทโคตาเทวตาเสยยถาปินามภพระวาปุริโสสัมมิตชิงตังวาภาหังปัสสาเลยะปัสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตราลาหิตาภควโตปรตุปรโตปาตุระหังสุ อัฏโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัดถังสุเอกมัมตังทิตาโขเอกาเทวตาภคขวโตวสันติเกอีกมังคาถังอาภา,าสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมฆา,าตาอาคาตามหาอีมังธรรมะสมอย่งางทักขิตาเยวะอป,ปราชิตะสังคติอัทโขอ,อป,ปรา เทวตาภักควโตสันติเกอีมังคาทาังอภาสิตันตะละพิกโวสมาทะหังสูงอิจิตตังอัตโนอุชุกะมะก,งกงังกังสุสาราถีวะเนตานิคหัตเหตวาอินทรลิยานิรกขันติปันธิตาติอัตโขอ,อราเทวตาภักควโตสันติเกอีมังคาทาังอภาสิเฉตวาคีลังเฉตวาปรีคัง อินทักีลังโอหัจจะมะเนชาเตจารันติสุทธาวิมาราจาขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทขอป,ปราเทวตาภควโตสัติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธทังสน,นังคะตาเสนาะเตคะมัสสันติอปายะภูมิงปหายะมนุษสังเทหังเทวกายังปริปูเรต สันติติอทัทโคภคะวาพิกขุอมันเตสิเยพุยเยนะพิกเวทะสะสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปต,ติตาโหติตถาคังทัสานายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอะเฮสุอติตะมัทนานังอรหรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานางเอตะปารามะวายวะเทวตา สันนิปฏิตาอเหสูงเสยยะถาปิไมหังเอตารหิเยปิเตภิกเวภะวิสติอานาคาตามัทธานางังอาระหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิภควันตานางังเอตาปะระมะเยว,วเทวตาสันนิปฏิตาภะวิสติเสยยะถาปิไมหังเอตาระหีอาจิคิสสามิภิกเวเทวกายานางังนามานิกิตตายิสสามิ พิกเวเทวกายานังนามานิเถสิเถสิสามิพิกเวเทว,เว,เว,วกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนานสิกรโรธะพาสิสามีติเอพรรมัมพันเตติโคเตพิขูภคะวะโตปัจจโสสุภคะวาเอตทโวจะสิโลกะมานุกัสามิยะถะยะถะภุมมาตัสัต ตัทธสิตาเยสิตาคิริคพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะลาสิลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตามะนาัสสาุทธาวิปสัสสนามานาวิราพิญโยปัญจสเตยัตว,วะวเนกาปิละวัตาทาเวตะโตอมันตยิสัทา สาวะเกศาสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชินาชะนาถาพิขโวเตจะอาตับปะมะกรุงสุตวพุทธศสาส,าสานางเอตัมสัมปาตารุราหุงยานางอามะนุานะะสานาทสนางอัปเปเกสาตะมัทกขุงสะหัสสังอทะสัตตลิงสะตังเอเกสหัสานางอามะนุสานะมัทธสูง อเปเกนันตามัตท um at ักขุงทิสาสภาภุดาอาหูตันจากสพังอภินญายะวะวะคิตตวาจคุมาตโตอามันตยิสัทหาสาวเกสาสเสนละเตเทวกายอภิก ah so, ันตาเทเตวิชนะถาภิกขโวเยโวกิตยิสามิกิราหิอนุบุพโสสัตตสหัสสาวะยกขาภุมมากปิละวัต าวอิทิมันโตชุติมันโตวันณาวันโตยสัตสีโนโมทามานาอภิกรรมุงภิกขุนางสมิติงวนางชาสาหัสสาเหมาวตายักขานานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณาวันโตยสัตสีโนโมทามานาอภิกรรมุภิกขุนางสมิติงวนาง สาตาคิราติสหัสสายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาภิกกามุภิกขุนางสมิติงวนางอิเจเตโรโสราสหัสายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาภิกกามุภิกขุนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสา ยักขานานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสศสิโนโมธามาณอาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนางกุมพิโรล,ลาชาคาหิโกเวปุลสะนิเวสานังพินโยนางสะตะสะหัสสังยักขานางไปยิรูปาสติ คุมพิโรราชาคหาิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะทท่สังราชาตาะตันละโถปสาสติคันทพพานังอาธิปติมหาราชายาสัตสิโซปุตตาปิตาสะพระหาโวอิทนามามหาภราอิทิมโตชุติมัโตว,วันวันโตยสัตสิโนโมททามนาอภิกกมุ พิขุนางสมิติงวานางทักขนีนจัติสังที่สังส่งราชาวิรุฬหโหตับปัสสาสติกุมพันธานางอาธิปติมหาราชายัสสาศิโสปุตตาปีตัสสะพระโหอินทะนามามาหาภา,าอิทิมันโตชุติมันโตว,วันน้มันโตยัสสิโนโมทามานาอาภิกกรรมพิกขุนางสมิติงวานางปัญจิมันจั ที่สังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานางอาิติติมหาราชายศศสสิโสปุตตาปิตัสะพะหาโวอินทนานามาภพราอิธิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันนวันโตยศสิโนโมทามานาอภิกกมรมภิกขุนางสมิติงวะนางอุตตรัญจะที่สังราชากุเวโรตัสสา,าสติยักษานางอาิติติมหาราชายศศสสิโส ปุตตาปีตัสสะพะหโวอินทะนามามหัภราอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันนวันโตยัสสสีโนโมทามานาอภิกามมพิกขุนังสมิติงวันังปุริมาทิสังทาตารัโททักค,คิเนนะวิรุหโกปัญชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตะรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสามันตาจัตุโรทิสา ทัทธละมานาอัตถังสุวเนกปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสอา,าคูวันจานิกาสทามายาโุเรนทุกุวเวเรนทุวินตูจะว,วิตุโตสหจันทโนกามาเศทโโจะก,กินุขันทุนิขันทุจะปนาทโทโอปะโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาต จิตตะเสโนจากคันทพโณโรราชาชาโนสโพอาคูบัญจาสิโคเทเจวาติมพรูสุริยวัชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสาหราชุพิโมทมานณอาภิกามุพิกขุนังสมิติงวะนางยะถาคูนภาสานาคาเวสาราสาหตัชากากัรมะ รัตตะราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตารัฐาจะอาคูนาคายาสศิโนเอราวันโนมหารนาโคโสปาคาสาวิจิงวะนงังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจาักขูเวหายาส เตวะชะมัชชะปตตาจิตาราสุปันนอิติเตสะนามังอภันระยนตะธานาราชานามาสิสุปันนโตเคมะมะกาสิพุทธโธสันหาหิวาจายิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสาราะมะกังสุพุทธังชิตาวะชิตระหัตเทนะสมุททังอะสุราสิตา พาตโลวาสะวัเตเศตอิทิมันโตยัสัสิโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนโมจิตสหสตันจะพระลิปุตตานางสัพเพเวโรจ,จะนามกาสันนหิตวาพระริงเสนังลาหุพัฒมุปาคมุงสมามะโยธานิพันธันเต พิขูนางสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตะคาฆะมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมใจยะสัจสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัตสิโนท่าเสเตท่าสาทากายาสเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาอันโตยะสัตสิโนโมทามนาอภิกรรมพิขูนางสมิติงวะนางเวนทูจะเทวา สหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตากขัดตานิปูรัก คิตวาอาคูมันทาพระราหากาวะสูนังวัโวเศโถสโกปาคาปุรินทาโถทาเศรษฐาสาธกายสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนวันโตยสัตสีโนมทะมานาอภิกามุงพี่ขูนังสมิติงวะนังอาถาคูสหภูเทวาชรามังขิสิขาลิวะอะลิ ถากาจะโลชาจะอุมมาบุพนิพาสีโนวารุณาสหาธรรมมาจะอจจอุตตาจะอเนชกาสูเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวัสัตเนตสีโนท่าเสตทัสาธากา,ายาสเพนานัตาวันิโนอิทิมันโตชุติมโตว,วันนาวันโตยะสีโนโมธามานอาอภิกรรมพภิขุนังสมิติงวานังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตะมา ขิทธาปะทูศิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอัถาคูหะระโยเทวาเยจารุหิตตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาส,าสิโนทัศเ,เตทัาสาทากายาสะเพนมานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสัตสิโนโมทมามนาอาภิกามูพิกูนังสมิติงวานังสุกากรมหาอารุณาอาคูเวคะนัสสาสหะ โอทาตคใครหาปาโมกขาอาคูเทวาจิกวิจักนาสทามัตาหาระคชามิสกากายัสสัสิโนทะทะนยังอาคาปาชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทสาทากายาสเพนานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวะนัง เคมิตยาตุสิตายามากัตถา,าจะยาสัสิโนลมพิตตาลามาเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานาราติโนอาคูอถาคูปะนิม,มิตตาท่าเสเตทสาทากายาสเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสัสิโนโมทามาาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานัง สัตเทเทเทวนิกายาสเพนานตวานิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยนสัทิสาสหาปาวุธ,ธาชาติมัคีลังโอคาติน,นะมะนาสวังทักเขมโมคาตารางนาคังจันทังวะาสิตาสิตติตังสุพมมาประมะัตโตจะปุตตาอิทิมตโตสหะสะนังกุมาโรติดโสจะโสป,ปาคาสมิติงวะนงัง สหัสพม,มะโรกานังมหาพมมาพิติทติอุปอป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโซทาเสทะอิสราอาคูปจเจก,กะวะสวัตติโนเตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจสัสเพออภิกันเตสินเทเทเว สัพพะเเกมาราเสนาภิกามิปัสสะกัดหัสสะมันทียังเอถาคันหะถาพันทะถาลาเคนาพันธมัทโวสมันตาปริวาเทเลทะมาโวมุนจิตถะโกจินางอิติตัตถามาหาเสโนโกันหาเสนาอเปสยิปานินาตาระมหัจจะสังกตาวานะเพระวังยะถาภะ ปาวุสโกเมโคทะนยันโตวสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังขุโทอาศยังวเสตันจากสับพังอภินญ,ญายะวาวคิตตาวานะจักคุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกศา,าสเสนระเต αι, มาราเสนอภิกันตาเตวิชชาณาถาภิกขโวเตจ่าอาตปะมะกรุง สุตวพุทธศาสสาสนังวีตะวีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพพวิชิตาสังคามาพระยาติตายัสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ